ห็นไหมนี่ชุมชนเห็บอยู่ตรงนี้ริมฝีปากก็เยอะนะครับ แล้วก็เปิดหูด้านใน อันนี้เต็มเลย เยอะเลย ลูกค้าให้เรากำจัดเห็บหมัดให้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนว่าน้องเห็บเยอะมาก น้องจะเริ่มที่จะ ซึมๆแล้วเราไม่แน่ใจว่าน้องมีอาการซีดไหมเดี๋ยวเปิดดูเหงือกยังไม่ซีดมาก แต่ว่าแนะนำให้ลูกค้าพาไป หาสัตวแพทย์อีกทีนะครับ หลังจากที่เรากำจัดเห็บหมัดออกแล้วนะครับ เพราะว่าน้องจะได้ยาบำรุงจะได้ตรวจเลือดนะครับ ดูว่าน้องมีภาวะโลหิตจาง หรือว่ามีพยาธิในกระแสเลือดหรือเปล่านะครับ เยอะขนาดนี้ควรจะพาไปตรวจเลือดไปเช็คสุขภาพด้วยนะครับ หลังจากที่กำจัดเห็บหมัดออกแล้วนะ โอเคครับกำจัดเห็บหมัดจะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้ครับผมมาดูใกล้ครับ เห็นไหมอันนี้ก็เต็มคอเลย จะให้ดูขั้นตอนการกำจัดเห็บหมัดนะครับ โดยใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดกับตัว สุนัขที่มีเห็บหมัดขึ้นเยอะอย่างนี้นะครับ เราจะยังไม่สางขนไม่ทำอะไรทั้งนั้น จะอาบน้ำเขาก่อนนะครับ เพื่อที่จะจำกัดไม่ให้เห็บหมัดออกไป ยังบริเวณจุดอื่นนะครับ เราจะทำ จำกัดบริเวณอยู่แค่อ่างน้ำโดยการใช้เป็นแชมพูที่เราใช้ปกติทั่วไปนะ แล้วก็ผสมกับ น้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ ในอัตราส่วน1 ซีซีต่อน้ำ3 ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมกับแชมพูเข้าไป เพื่อที่จะใช้หมักบนตัวสุนัขนะครับ ประมาณ 10 นาทีแล้วก็ล้างออกนะครับ อันนี้จะเป็น น้ำที่2นะ เพราะว่าตอนแรกเราจะล้างทำความสะอาดด้วยแชมพู อย่างเดียวก่อน แล้วก็ครั้งที่2จะใช้เป็นแชมพูผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ หมักไว้บนตัวสุนัข ก้นให้ทั่วนะครับ แล้วก็หมักไว้ให้ทั่วตัวนะครับ เห็นไหมเห็นเห็บหมัดไหม เยอะไหมครับมาดูเลย นี่ครับใจเย็นลูกใจเย็น นี่ฮะเห็บหมัด มีทั้งตัวเลยนะ ดูตรงท้องด้วย ตอนนี้ครับก้น น้ำยากำจัดเห็บหมัดแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ตามตลาดทั่วไปของเราจะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะ ขายลูกค้า ครับเห็บหมัดจะที่โดนน้ำยาแล้วน่าจะค่อยๆไต่ออกไป ร่วงตายนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างเอาน้ำยาเอาแชมพูออกนะครับ แล้วก็ ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดผสมน้ำราดตัวน้องอีกทีนึง แล้วเช็ดหมาดแล้วก็เอาไปเป่านะครับ เห็บหมัดก็จะได้หลุดออกไปจากตัวน้อง เห็บหมัดเริ่มไต่ออกมาตายแล้วเห็นไหมครับ หลุดร่วงออกมาแล้วจากตัวสุนัข
นี่น้องมากำจัดเห็บหมัดนะคะ ตัดขนอาบน้ำแล้วก็กำจัดเห็บหมัด เห็บหมัดค่อนข้างเยอะ แต่อันเนี้ยจริงๆแล้ว โดนยาแล้วมันจะออกแต่พอดีว่าก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องเอาไปฉีดยามานะคะมันก็เลยจะมีเห็บบางส่วนที่ ไม่ยอมออกเพราะว่ามันแห้งมันเริ่มแห้งแล้วมันก็เลยยังเหมือนเหลือเยอะอยู่จริงๆเห็บเยอะมากเลยนะ การกำจัดเห็บหมัด ไม่โยกไปออกมา การกำจัดเห็บหมัดนะคะควรจะกำจัดต่อเนื่องนะเพราะว่า มันมีเห็บหมัดอยู่ที่บ้าน และอยู่ที่บริเวณที่เขาอยู่ด้วยการกำจัดก็จะต้องกำจัดไปพร้อมๆกันนะคะไม่งั้นมันจะไม่หายอย่างตัวนี้พอมาตัดแล้วช่างก็คือเอาออกให้หมดละ แทบจะ 100% นะคะหมายถึงว่าตัวที่โดนยาคือตายนะคะ ถึงจะไต่ออกมาก็คือไต่ออกมาตายไม่ได้ว่าไต่ออกไปขึ้นตัวอื่นนะคะ แล้วก็พอกลับไปแล้วถ้ามันมีเห็บหมัดขึ้นมาอีกนั่นแสดงว่าที่บ้านมันมี นะมันไม่ได้หมายความว่ายาที่ใช้ไปไม่ได้ผล แต่ว่าเห็บหมัดที่บ้านมันมีเยอะเกินมันก็ต้องขึ้นมาตัวที่มันอยู่ที่บ้านเวลามันเหมือนมันหาอาหารเนาะแหล่งอาหารของมันก็คือตัวหมาตัว แมว ดังนั้นจะต้อง กำจัด ต่อเนื่องอย่างน้อยอาทิตย์ละ2ครั้ง2อาทิตย์ครั้งนะคะ2อาทิตย์ครั้งก็คือพามาอาบน้ำแช่น้ำยาเห็บหมัดอีกหรือถ้าทำเองได้ก็เอากลับไปทำที่บ้านนะคะตัวยาแช่เนี่ยมีหลายยี่ห้อ แต่ยี่ห้อที่ของช่างที่ร้านใช้คือพอแช่แล้วเห็บหมัดมันจะไต่ออกจากตัวมาเลย ไต่ออกมาตายย้ำนะไต่ออกมาตายไม่ได้ไต่ออกมาไปขึ้นตัวอื่นนะคะไต่ออกมาตายแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นส่วนใหญ่แล้วมันจะตายคาตัวนะคะมันก็เหมือนกับว่าเหมือนยังมีเห็บหมัดอยู่นั่นแหละเป็นไปได้ก็นะต่อเนื่องอย่าลืมนะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ พอมากำจัดเห็บเสร็จพอสักประมาณ 2-3 วันโทรมาทำไมเอาไปกำจัดแล้วเห็บหมัดมันยังมีอยู่ นั่นแสดงว่าที่บ้านคุณยังกำจัดไม่หมดนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยเด้อถ้าใครมารักษาหรือว่ามากำจัดกับช่างต่อเนื่องนะส่วนใหญ่หายหมดค่ะหายขาดไม่ใช่เดือนละครั้งนะหมายถึงว่าช่วงที่เห็บเยอะๆเนี่ยจะต้องมา2อาทิตย์ครั้ง พอมันเห็บไม่มีแล้วช่างจะบอกเองว่าให้ไปเดือนละครั้งทีเนี้ย พอเดือนละครั้งต่อเนื่องสัก 3-4 เดือนมันไม่มีแล้วก็คืออย่างน้อย ก็ต้องพามาอาบน้ำนานๆพามาอาบน้ำกำจัดเห็บทีนะคะเพราะว่าประวัติเคยที่บ้านเคยมีว่าง่ายๆเนาะ ส่วนใหญ่คือพอมากำจัดแล้วเห็นว่ามันหมดอย่างเงี้ยก็เหมือนชะล่าใจ แล้วก็หยุดทำมันไม่ต่อเนื่องไงพอไม่ต่อเนื่องเสร็จพอถึงสักพักนึงหรือฝนตกมาอีกเห็บหมัดมันก็มาอีกเด้อนั่นแหละเป็นไปได้เด้อกำจัดต่อเนื่องนะคะ ดีกว่าน้องเป็นอันนี้น้องก็เริ่มซีดแล้วเนี่ย แต่เจ้าของบอกว่าพาไปหาหมอมาแล้วฉีดยามาแล้วมันก็เลยมีเห็บหมัดบางตัวที่มันตายคาตัวอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยออกไม่หมด
มีช่างจิ๋วด้วย
มีช่างจิ๋วด้วย